คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ตาดาลาตาเต้าเราเอ what โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมล่องโต๊ด CH นะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อนๆ bonus time คือกลุ่มนี้บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะและมีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกมาให้กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเชียวใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาเล่นมาจองเว2นะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลยไป เต้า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 วันนี้ผมพกทุนมา22 บาทเองนะเพื่อนๆพกทุนมา22 บาท22 บาท22 บาทจริงๆเต้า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  เอ้ยอุ้ยวาย4 ตัว 5 ตัวไอ้เหี้ย33 บาทมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเพื่อนๆ โอ้โห5 ขีดช่อง2ไม่มาว่ะดอกนี้ได้มา35 บาท ได้อยู่นะได้อยู่นะเบ็ดหนึ่งเนี่ย เรา เรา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 เอเอเย่ วัดเตอ ก็ซาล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 า เอาตะเกียบได้กลับไหมครับ อ๋อ เอาตะเกียบไปกลับไหมครับ โอ้โห โตเกียวในกรอบไหมครับอ๋อ ฮะเฮ้ยมาดิดากนี้9 บาทอะไรมาต่อนึกว่าจะมาต่อนะเพื่อนๆโอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดไปเลยลูกพี่ เวียดไม่มาดีวาย2 ตัวสวยงามพระรามแปด ยังไงต่อโอ้โหเสากงมาว่ะอะไรต่อ บ้า เฮ้ยได้23 บาท อุ้ยมากำไรนิดหน่อยนะกำไรมานิดหน่อยแล้วนะ มาดิมาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่ายังไงต่อโอ้ย no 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 What's the ห้องโตรสี่เห็นนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยงามพระรามเพชรอุ้ยอะไรจะมาต่อไอ้เฮียนึกว่า ฟรีสปิน จะเข้า นึกว่า ฟรีสปิน จะเข้านะเพื่อนๆ ดอกนี้25 บาท โอ้โห my god oh my god oh my โอ้ยสวยงาม36 บาทว่ะเพื่อนๆ36 บาทว่ะ โอ้โหยังไงต่อยังไงต่อโอ้ย no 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 what โอ้โหยังไงต่อ36 บาทไอ้เหี้ย โอ้โหดอกนี้40 บาทเพื่อนๆกำไรมา200แล้วว่ะ กำไรมา100แล้วว่ะ มาต่อเฮ้ยไอ้ซาดมาดิมาอีกวัน2ตัวดอกนี้8 บาทยังไงต่อโอ้โห5กลมไม่มาช่องแรกหรอวะ โอ้โหเสียดายจัดเลยโอ้ยโอ้ยมาต่อดิวะสวยงาม จุดติ่งกระดิ่งแมวหรือเปล่า90 บาทอีเหี้ย โอ้ดอกนี้104 บาท104 บาทนะเพื่อนๆ30 หมุนไปเพื่อนๆ30 หมุนไปกำไรมา300แล้วอุ้ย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  Y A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  Y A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  โอ้ยห้ากลมมาว่ะจังหวะนี้โอ้เหี้ยเต็มนอกกระดองสด คู่แล้วไวใช้ไม่ได้เหี้ยมึงจะมาทำไม ให้กูดีใจเพื่อโอ้ดอกนี้53 บาทนะเพื่อนๆกำไรมา300แล้วโอ้โหสุดติ่งว่ะเอ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยเพื่อนๆโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวเลย โอ้ยยังไงต่อยังไงต่อโอ้ยสุดงามสุดงามสุดงามบาลามแบดโอ้ยโอ้ยยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหมาว่ะมาว่ะเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้เท่าไร ได้เท่าไร46 บาทนะเพื่อนๆกำไรมา300แล้วกำไรมา300แล้วโอ้ยยังไงต่อยังไงต่อโอ้ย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 ไปบทเอ้ยเอ้ยจะลงหรือเปล่าเราจะลงหรือเปล่าเราจะลงหรือเปล่าเราจะลงหรือเปล่ายังไงยังไงเพื่อนๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวกดแม่งเลยมันไปแล้วกดแม่งเลย เอ้าเหี้ย เฮีย เข้าเฉยไอ้สัตว์ กูนึกว่าจะไม่เข้าแล้วไอ้เฮีย กูนึกว่าจะไม่เข้าเลยไอ้สัตว์โอ้โหมาดิ20 บาทมาต่ออีก16 บาทยังไงไว3ตัวโอ้โห132ไอ้เหี้ย สัตว์ โอ้โห combo สุดติ่ง combo สุดติ่งอย่างนี้44 บาทยังไงต่อคูณ10เข้าไปแล้วโอ้โห5ขีดไม่มาแถว2วะ พี่336 บาทว่ะ ไอ้เหี้ยกำไรมา700แล้ว มาต่อปะล่ะเพื่อนๆมาต่อไหมมาต่อไหมโอ้โหเหี้ยวายปิดวายฮีทอะไรอย่างเงี้ย วายอะไรของมึงเฮ้อ
五条三红，东园一点红，二条。
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห นอกนี้ได้เท่าไหร่ ยังไง105 บาทไอ้เหี้ยกำไรมา800แล้วเพื่อน ทำไมหรอ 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 ทำไมหรอ
东园一点红，
มีปัญหาอะไรแบบไม่หรอ
五条。
อ๋อ ฟันเหลืองอะไรแล้วกัน ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายยังไงต่อไม้สุดท้ายอึ๊บ สวยงามอะไรมาต่อโอ้โหสวยอะไรต่อไอ้เหี้ยได้เท่านี้ได้เท่านี้เองเหรอโอเคกูพอใจ457 บาท อยู่ที่เบส2นะไอ้เหี้ยกูก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่มาแล้วกำไร800แล้วกำไร800ไอ้เหี้ยมาดิพกทุนมา22 บาท
二条。
ใครที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อน แล้วก็ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโมนาไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ ก็ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ขอกันมาได้นะเพื่อนๆ bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ก็ขอกันมาขอกันมาดูขอกันมาขอกันมาเรื่อยๆขอกันมาอีกมาอีกมาอีกไอ้เหี้ย ได้เท่านี้6 บาท
东园一点红，五条。
โอ้โหวาย3ตัวสวยงาม40 บาท มาดิมาต่อหรือเปล่า5กลม2โอ้ย50 บาท มาปั่นเองทุกคนมาปั่นเอง มากำไรมา900แล้วมาขึ้น bet หน่อยขึ้น bet หน่อย bet 3ไป bet 3ไปมาดิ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 มาไหม เฮ้ เฮ้ยไป10หมุนไป30หมุนไปก็ได้30หมุนปลด ปิดเทอร์โบได้นะเป็นโบราณมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรหลักการ โอ้โหต้องงี้ยังไงต่ออะไรจะมาต่อหาขีดแล้วหาขีดแล้วอะไรแดงไอแดง15 บาท อะไรต่อโอ้โหไม่มีอ่ะ 72 บาทโอ้ยสวยงามสวย900แล้ว กำไรมา900แล้วว่าเพื่อนๆเอาไงต่ออ่ะเอาไงต่อก็เล่นต่อไปดิครับ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ก็ไม่ควรเล่นนะไม่ควรทำตามนะ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ใครที่ชมคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อีกครั้งด้วยนะเพื่อนๆก็กราบเลยครับนะน้องเพื่อนๆนะ กราบเลยนะครับอ๋อ
五条。
อะไรอ่ะ อ๋อ
五条。
โอ้โหมาวะโอ้โหจิบน้ำนิดนึง
中原一点红。
ดอกนี้ได้เท่าไหร่มา92 บาทนะเพื่อนๆ92 บาทว่ะเฮ้ย
中原一点红。
สวย90 บาท โอ้ย30 บาทยังไงต่อสวยงามพระรามเพชร โอ้โหเวลิกูเลยเวลิกูเลยคาจมูกแล้วเพื่อนๆอ๋อคาจมูกเอ๊ะ
五条。
โอ้ยไวสับโอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกู combo จังหวะ combo จังหวะโหลกูแค่เล่นฟันเงี้ย combo จัง combo จังหวะไอ้เหี้ยดอกนี้ได้เท่าไหร่ ดอกนี้ได้เท่าไหร่464 บาทไอ้เหี้ยกำไรมา 1,400 ว่ะเพื่อน
中原一点红。
กำไรมา 1,400 ว่ะไอ้สัตว์งงเลยวันเนี้ย เดี๋ยวกดอีกนิดหน่อยก็อาจจะพอแล้วทุกคนโอ้ยดอกนี้ไอ้เหี้ย combo สุดจัดประหลัดบอกโอ้ยสุดจัดสุดติ่งกระดิ่งแมวอีกแล้วสุดยอดไปเลยลูกพี่โอ้โหสุดติ่งอะไรอย่างเงี้ย สุดอย่างนี้สุดอย่างนี้เอาไงต่อ เอาไงต่ออะไรต่อ5 ขีด น้ำลายกระเด็นเลยเพื่อนๆ102 บาทนะอ๋อ กำไรมา 1,500 แล้วว่ะ 1,500 น้องว่ายังไง ทุกคนก็ ผมก็ขอกดแค่นี้พอนะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งด้วยนะกด subscribe ผมด้วยนะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อน ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ <coughs> ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่เบ็ดอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆก็ไปก่อนนะครับ จะเอ๋ อันหนึ่งแน่งแน่งอันหนึ่งดิ้งดิ้งฮู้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 เฮ้ยโต ปา โอ้ชีดโอ้ยา ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน จบจบจบ วู้ฮู้